ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปี จำนวนเงินสมทบเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวมาคำนวณกันนะครับ ซีรีส์บำนาญนะครับ ยังอยู่กับทุกๆคนทุกๆวันเสมอมานะครับ แต่เปลี่ยนตัวเลขนะครับ ไปจะได้ เข้าแก๊ปนะ เพราะแต่ละท่านเงินเดือนไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ผมยังเงินเดือนปีนี้กับปีที่แล้วยังไม่เท่ากันเลยนะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เรารับรู้รับทราบกันหน่อย ย้ำกันหน่อยว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรามาต่อกันที่ topic ที่เราจั่วหัวไว้นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี เอ่อ สิบเจ็ด ปี โทษที สิบเจ็ด ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ วิธีการคิดคิดอย่างไรนะ ก่อนอื่นนะครับ เราหาส่วนเกินกันก่อน ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ คิดดังนี้ เอา สิบเจ็ด ตั้งลบ สิบห้า เท่ากับ สอง ปีส่วนเกินนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สอง เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้เพิ่มนะครับ ไอ้สองเนี่ยมาจากไหน สอง มันมาจากตรงนี้นะครับ และ หนึ่งจุดห้า มาจากไหนนะครับ หนึ่งจุดห้า มาจากความหมายคือทุกๆ สิบสอง เดือนนะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนของส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ให้เพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบสอง คูณจำนวนปีนะครับ เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้รับเท่าเท่ากันทุกๆเดือนนะครับ ไปจนตลอดชีวิตเลย นะ อ่ะ ถ้าใครนะครับ ถ้าใครอยากทราบเงินสมทบหรืออยากทราบบำนาญในอนาคตของคุณก็สามารถที่จะแจ้งมาได้ว่าในอนาคตนะครับ คุณคิดว่าคุณจะส่งเงินสมทบโดยประมาณนะครับ กี่ปี แล้วจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ประมาณกี่บาทนะครับ คุณแจ้งมาได้ เดี๋ยวผมคำนวณให้ทุกๆคนอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะ ใจเย็นๆหน่อยนะครับ ผม ก็ทำงานประจำด้วยนะ นานๆทีเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับ แต่คลิปวิดีโอจะพยายามทำออกมาทุกๆวันนะครับ อ่ะก่อนจากกัน นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับกับสิทธิสูงสุดของประกันสังคมแบบใหม่นะครับ คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่กำลังเปิดให้รับฟังความคิดเห็นนะครับกับร่างกฎกระทรวงตัวนี้นะ เป็นการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับใหม่ เนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากฐานเงินสมทบเดิมนะครับกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดปีสองห้าสามแปดนะครับออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้ใน ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไว้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองห้าสามแปด คิดดูว่าใช้บังคับมากี่สิบปีนะครับ จึงสมควรนะครับปรับปรุงให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อเป็นเพื่อเพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทน การขาดรายได้นะครับและเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับเพื่อเป็นการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อยในระบบประกันสังคมนะครับและเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับแน่นอนการเพิ่มเพดานนะครับ ทำให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าหลายท่านคง คงกังวลนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยอาจจะกังวลในเรื่องของ อ่า เพดานนี้นะจะส่งผลกระทบต่อ คุณหรือเปล่าคือเนื่องจากเพดานมันปรับขึ้นตามรายได้นะครับคือถ้าเกิดคุณรายได้ไม่ถึงเนี่ยคุณก็ จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณรายได้เท่าเดิมรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน สมมตินะรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม จำนวนเงินที่สมทบเขาเพิ่มเพดานรายได้เงินสมทบนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่เพดานเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบนะครับที่จะถูกหักเพิ่มมากขึ้นคือคนที่มีรายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งจะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอน ผลกระทบมาพร้อมกับ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอย่างเช่นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากเดิม เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สำหรับกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะ จะเพิ่มขึ้นนะสำหรับเงินเดือน เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สูงสุดเลยนะ ส่วนเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับจากเดิมสองร้อยห้าสิบวันเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยแปดสิบสามวันนะครับ กรณีทดแทนกรณีทุพพลภาพจากเดิมนะครับเจ็ดสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเห็นไหม อะไรๆต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเงินบำนาญนะครับ จากเดิมนะที่ถ้าส่งสิบห้าปีได้ สามพัน บาทนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ สี่พันหกร้อย บาท จากเดิมนะครับถ้าตัวอย่างคุณส่งมายี่สิบห้าปี ด้วย เอ่อยี่สิบห้าปีได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะบำนาญตัวนี้ คุณก็จะได้เป็น แปดพันห้าสิบ บาทสูงสูงขึ้นไหมเห็นไหมต่างกันเลยนะ เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอดนะครับจากเดิม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้งนะครับต่อครั้ง เพิ่มเป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ต่อ ครั้งนะครับต่อครั้ง ก็คือเพิ่มเงินในกรณีลาคลอดนะครับได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อครั้งกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับจากเดิม สามหมื่น บาทเพิ่มเป็น สี่หมื่นหกพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมว่า เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะไม่ไม่ใช่แค่ว่า เพิ่มเงินสมทบนะครับแล้วลดผลประโยชน์ไม่ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับเพราะนั้นสามารถไปดูรับฟังความคิดเห็นได้ประกันสังคมแบบใหม่เริ่มเมื่อใดนะครับ เมื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับเริ่มจริงๆจะเริ่มปีหกเจ็ด แต่เริ่มเป็นอัตรานะครับค่อยๆปรับนะไม่ใช่ปรับทีเดียวปุ๊บอ้าวคนรายได้ สองหมื่นสามพัน เสีย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลยเดี๋ยวมันจะตื่นน้ำเพราะนั้นต้องค่อยๆปรับไปนะครับ ก็คือ รายได้นะครับช่วงสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายได้จะปรับสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทตันที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทซึ่งจะส่งนะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน ส่วนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ถึง สองห้าเจ็ดสอง รายได้จะตันที่รายได้ ฐานสูงสุดของเงินสมทบนะครับจะตันที่ สองหมื่น บาทส่ง หนึ่งพัน บาท สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ สองห้าเจ็ดสาม ขึ้นไป เงินสมทบนะครับเพดานเงินสมทบจะตันที่ สองหมื่นสามพัน บาทส่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ